ลุงป้าไปเที่ยวอีกแล้ว
ใช่นะ ใช่
ไปไหนคะ จะไปไหนคะ
หาอะไรทานอร่อยอร่อยยามเช้าค่ะ
ปิดประตูก่อนเนาะ <coughs> ซิ่งมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆ
อะไรนะ ยามาฮ่าอะไร เราก็เรียกไม่ ฟีโน่ ห้าร้อย
อันนี้อะไรเนี่ย ออโต้กุ้งเหรอ
นี่นี่นี่ดูดูรถพุ่มพวงตลาดยามเช้า ชาวบ้าน ตามซอย
นี่มันซอยลาดพร้าวเท่าไหร่
สามห้าครับ ซอยสุภาพงศ์
โอ้พุ่มพวง เห็นไหม
เฉาก๊วยครับเฉาก๊วยชากังราว
<laughs>
ซอยนี้จะเป็นซอยภาวนานะ
อืมอันนี้ซอยภาวนาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วตรงวัดลาดพร้าว
โอ้ เฉาเรือโจ๊กน่ากิน
แถวนี้ก็ของกินเยอะของกินชาวบ้านชาวบ้าน
ร้านร้าน นี่เขาขายอะไรเนี่ยโจ๊กใช่ไหม โจ๊กสามย่านเฮ้ยน่ากิน
โจ๊กสามย่าน
ไม่ถ่ายหน่อยวะ ย่านสามโจ๊กโจ๊กสามย่านนี่ก็มี ไม่เอาหมูย่างอะไรใช่ไหม แต่หมูเจ้านั้นหวานไป หรือจะนี่ เดี๋ยวคอหมูอะไรแกงเขียวหวานโอ้
หมูปิ้งไม่มีเราชนะนะ ลอรี่
ที่นาทีจะกินหมูนี่แล้ว
ก็ปลาต้องโกร
ว้ายังไม่เคย ไม่กินกาแฟ
ถ้าทางจะไปแล้วนะ
เฮ้ยเขาทำเขาเขาเขาตุ้มทุนเสีย
นี่ เรามากิน เกาเหลา
ร้านกาแฟมา
น้ำบริการตัวเองกาแฟ โบราณ มาแล้ว อืม ต้ม
ตอนนี้พ่อพ่อครัวเป็นไหนนะพ่อมือเชฟอันดับ
เลือดหมู ไปซื้อกับข้าวค่ะ แต่ นี่
วันนี้พิเศษครับ
อันนี้พิเศษนะ ไม่เอาเส้นจีแต่ใส่เลือด ชิม อืม รสชาติเป็นไงคะวันนี้
คือคือไม่ต้องปรุงอ่ะมันมันเค็มมันหวานอยู่ในนี้เลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใส่เลือดไม่ใส่เส้นจีธรรมดา อู้ จัดจานเลี่ยมมากเลย
คือคนไม่ค่อยกินน้ำกุ้งสั่งแห้งเลยสิที่หลังอ่ะ
อ้าวก็ซดน้ำนิดเดียว
เอาน้ำซุปต่างหากลองกินแห้ง
จากกิน เกาเหลาเลือดหมูเสร็จเราก็จะไปหา กาแฟ รสชาติกลมกล่อม ซะหน่อย
ยังไม่ได้กินกาแฟร้อนเขาเลย
แถวนี้ตรง ตรงนี้ตรงพลาซ่าวังหิน
เข้าไปดูไหม
อ่า ถ้าเราไม่ค่อยได้เข้ามาทางนี้นานแล้ว
ฮะ ไม่มีอะไรหรอก
เข้าไปดูเล่นๆดีกว่าเนาะ
เข้าเลยเหรอ เอาได้
อ่า นี่พาเข้ามาดู พลาซ่าลากูน
ดอยช้างคิดถึง
ดอยช้างอยู่ข้างหลัง พลาซ่าลากูนก็มีกาแฟ เมสโซ่ มีกาแฟดอยช้าง
แวะแวะ
อ่า
มีคนวิ่งออกกำลังกาย
พลาซ่าลากูนก็จะมีเอ่อสระว่ายน้ำด้วยนะ สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะ
ระบบน้ำเกลือ
อืม
นี่แต่ก่อนดอยช้างเขาอยู่ตรงนี้นะอ๋อ
นี่ไงดอยช้าง
อ๋อเออ
อยากกินไหมล่ะดอยช้าง
โอ้มันแพง สมัยก่อนกินดอยช้างนะ
สมัยก่อนเราชอบกินดอยช้างมาก
รู้สึกมัน everything change
อ่า
แต่
อืม
มันทำถนนให้ดีหน่อย
อันนี้เป็น เป็นสำนักงานใหญ่ของเขาไง ดอยช้าง
เหรอ
เมนพลาซ่า อ่า
อ้าว
ซูชิไหม อ่า ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนี่
ลาดพร้าวโชคชัย
วังหิน
วังหิน
ร้าน กาแฟลาบิก้าค่ะ
ราบิก้า
เรามานั่งกินกาแฟลาบิก้า ซึ่งเป็นกาแฟเก่าแก่ กาแฟสดเก่าแก่ของเมืองไทย ร้านหนึ่งนะ เอ่อที่กินมานานกว่าสิบ สิบกว่าปีแล้วนะ ลาบิก้า ก็เป็นแบรนด์แรกๆของกาแฟสด ซึ่งจะมีรสชาติที่ เป็นเอกลักษณ์มากเลย แล้วก็วิธีการที่เขาชงเนี่ย เขาก็จะคุเขาก็จะบด เอ่อแก้วต่อแก้ว ไม่ไม่มีการค้างเม็ดกาแฟไว้ ในโถนะ เขาจะทำเป็น portion ซึ่งเก็บสุญญากาศดี แล้วก็ พอลูกค้าสั่งก็ถึงจะบดให้ บดให้เฉพาะ portion หนึ่ง เป็นช็อตๆไป อันนี้เราก็จะสั่ง สั่งกาแฟร้อนมาทาน ปกติเราก็จะทานกาแฟเย็นของลาบิก้านะคะ มาแล้วนะกาแฟร้อน อันนี้คาปู หน้าตาดูดี ตอนนี้เขาก็จะเป็นลักษณะ new normal นะ ไม่มีถ้วยเซรามิกเสิร์ฟละ ก็จะเป็นเสิร์ฟถ้วย to go อันนี้น่าจะเป็นลาบิก้า คลาส special ชิมรสชาติกาแฟ หอมไหมคะ เป็นยังไงรสชาติ
ก็โอเคในระในในแบบอาราบิก้านะ
อืม อืม อันนี้ลาบิก้า special นะคะ เป็นกาแฟดำ ไม่มีนม ชิมรสชาติก่อน อืม ต้องลองชิม
อืม มันมันจะมี รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ
อืม เป็นเขาเป็นพันธุ์เมล็ดพันธุ์เขาไง
คือคือเขากล้าที่จะยืนว่าฉันต่างกว่าเพราะมันต่างจากกว่าจริงๆนะเพราะที่อื่นจะ
ลาบิก้า ใช่ใช่ต่างต่างต่างจริง
คล้ายๆกันหมดแต่ตัวนี้มันจะ มันจะมีรสชาติที่ว่าเออจำได้ว่าเป็นของเขาอ่ะ เนี่ยกินคาปูก็เหมือนกัน
ๆกาแฟร้อนถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของลาบิก้าน่ะเขาจะ
แล้วให้เยอะด้วยนะ กินแบบจุใจเลย
หอมมากเลย ใช้ได้ อืม คือร้านลาบิก้าเนี่ย ที่เรามานั่งที่นี่เนี่ย เรารู้จักร้านนี้มานาน พี่โต้งน่าจะรู้จักดีเดี๋ยวให้พี่โต้งเล่าให้ฟัง ลุงโต้งเล่าให้ฟังเรื่องลาบิก้านิดนึง
ก็ ผู้ผู้ที่เขาเอ่อเป็นเจ้าของบุกเบิกกันนะ ก็เป็น เพื่อนนักเรียนโรงเรียนเดียวกันเป็นรุ่นน้องรุ่นรุ่นของน้องชายเพื่อนน้องชาย เอามาก็ ชื่อสมศักดิ์ อืม รุ่งโรจน์อุดมผลกรรมการผู้จัดการก็ทำมาตั้งแต่ปีสี่สี่นะก็ก็คงประมาณนะ อยู่ตัวแล้วแหละ
อืม คนนี้มาจาก มาจากธาตุพนมไหมพี่โต้งมาจากธาตุพนมด้วยนะ
ใช่อำเภอธาตุพนม เพื่อนนักเรียนโรงเรียนธาตุพนม
อืม เรียกว่าเออเป็นยุคบุกเบิกเลย
ก็ คนที่มีหัวคิดดียุคบุกเบิก
ของกาแฟ กาแฟสดตั้งแต่ปีสี่สี่เนาะ
อืม
อ๋อถือว่านานมากนะเนี่ยตั้งยี่สิบปีแล้วนะ
ช่วงเริ่ม มัน ไม่จริงๆแล้วบุกเบิกไอ้กาแฟอะไรใหม่ๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ตั้งแต่มกรา อืม
บุกเบิกอะไรใหม่ๆทีนี้เขาเขาสามารถทำได้ก็ ก็นับว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งอะ
พี่โต้งกำลังอ่านเรื่องลาบิก้าอยู่
คือ คือเขาเขาทำแบรนด์เขาได้ที่ที่มีเอกลักษณ์ของรสชาติกาแฟแล้วก็ เหมือนท่ามกลางกระแสของกาแฟที่ ที่คนเข้ามานิยมมากทั้งนิยมดื่มทั้งนิยมเปิดร้านมากเนี่ย ถ้าเราไม่หนักแน่นหรือว่าไม่มั่นคงยืนยันในในรูปแบบของเรานะ
อืม
เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามกระแสก็ได้
อืม
แต่ลาบิก้าเนี่ยเท่าที่ดูที่ผ่านมาเนี่ย ทุกครั้งที่นานๆถึงแม้จะนานๆไม่มาดื่มเนี่ย ก็เห็นความมาตรฐานของเขาอ่ะ
อืม
ที่จะ ที่จะยืนในในรสชาติกาแฟแบบของเขา แล้วก็ที่สำคัญคือราคาที่ที่ไม่แพงเกินไป
กาแฟร้อน สี่สิบห้าบาทกาแฟเย็นห้าสิบห้าบาท แล้วก็มีเมนูอื่นๆทั่วไป ที่คนชอบกิน